シュキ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 ミキシュキラキチョキアイスケキオキドキワキトキトキモンキウイスキハキハキ。
สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วสำหรับคลิปจะว่า room tour ก็ไม่เชิงนะคะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่คน request กลับมาเยอะที่สุดก็คือเปิดกลุ่ K-pop เย้ ตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นก็คือจัดเอาไว้ตั้งแต่วันครบรอบ 7 ปีนะคะของ BTS นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทัวร์ชมนะคะกลุ่ม K-pop ของเรานะคะ ไม่ได้มีแต่ BTS เท่านั้นนะคะ มีหลายวงเลย แต่ว่าเราจะมาเล่าเกี่ยวกับการสะสมของเราไม่ว่าจะเป็นอัลบั้ม photobook ของรูปต่างๆนะคะ ให้จุใจกันไปเลยวันนี้ นะคะไปเราไปดูกันเลยดีกว่า เย้ ก่อนอื่นเริ่มกันที่ตู้นี้เลยนะคะ น่าจะเป็นตู้ที่เห็นบ่อยที่สุดนะคะ ทั้งบน IG แล้วก็คลิปอื่นๆที่มาลงนะคะ ตู้นี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละชั้นว่าเราเก็บยังไงบ้าง ตู้บนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบงของวงต่างๆนะคะ ไม่มีทั้งหมดอยู่ BTS นะคะ Army Bomb 1 นะคะ มีบงของ Infinite ของ Seventeen ของ Blackpink นะคะ มีทั้งหมด 4 วงด้วยกันค่ะ แต่ของ Army Bomb เนี่ยจะมีเยอะหน่อยทุกเวอร์ชันเลย 1 2 3 นะคะ แล้วก็มีแต่ละเวอร์ชันน่ะมีหลายอัน คนสงสัยว่าทำไมมีหลายอันก็คือมันเสียนะคะ แล้วก็แบบบางทีไปต่างประเทศแล้วลืมพกไปก็เลยไปซื้อใหม่หน้าคอน แล้วก็มีอันจิ๋วๆแบบนี้ด้วย ส่วนชั้น 2 นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัลบั้มเก่าๆนะคะ photobook ด้วยนะคะ พวก memory ต่างๆเนี่ยของ BTS นะคะ จริงๆก็มีของวงอื่นด้วยเนาะจากที่เมื่อกี้เห็นมี Red Velvet ใช่ไหมคะ มีคนถามมาว่าเก็บทั้งหมดกี่วง จริงๆล่ะมายฟัง K-pop หลายวงมากนะคะ ทุกวงเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าเก็บอัลบั้มจะมี BTS ค่ะ T by T Red Velvet แล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มเก็บวงใหม่ด้วยนะคะ หรือบางวงที่ชอบนะคะ ก็จะเก็บเป็นอัลบั้มไปอย่างเช่น นี่ตรงข้างในมี Infinite นะคะ ในมี Infinite นะคะ แล้วก็ Seventeen แล้วก็มีข้างหลังเล็กๆมี NCT อยู่ด้วยค่ะ ชั้นนี้ก็มีหนึ่งในอัลบั้มโปรดของไม้นะคะ ก็คืออัลบั้มนี้ค่ะ ฮอยยังนะคะเวอร์ชันสีชมพู เพราะว่ามีลายเซ็นจองกุ๊กอยู่นะคะ อันนี้ได้มานานมาแล้วตั้งแต่ปี 2015 นะคะ คือเล่นกิจกรรมกับช่องทีวีสักช่องนึงเนี่ยแหละจำไม่ได้ว่าช่องอะไรไม่รู้ Mnet หรือเปล่านะ แล้วก็ได้อันนี้มาเป็นของรางวัลนะคะ แล้วก็ชั้นนี้ก็ยังมีอัลบั้มเออไม่ใช่สิเป็นอะไร fan meeting ที่เศร้าใจที่สุดของไม้นะคะ นี่คือจริงๆมันควรจะเป็นสีชมพูค่ะ แต่ว่าด้วยวัสดุ หรือการจัดเก็บอย่างไรก็แล้วแต่ก็คือน้องกลายเป็น <laughs> สีขาว ไปแล้วนะคะ โดนแดดเลีย ก็ น่าเศร้าใจ แต่เราก็ยังเก็บน้องไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็น program book นะคะ มีตั้งแต่คอนเสิร์ตแรกเลย ซึ่งคอนเสิร์ต The Red Bullet ของ BTS นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ด้วย ชึบจนกระทั่ง Love Yourself เลย อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มใหม่หน่อยนะคะ ตึงตึงตึงอันนี้ก็คือบงล่าสุดที่ใช้โซนนี้ของ T by T ค่ะ ก็มี Season Greeting ของปีนี้นะคะ เป็นปีแรกแล้วก็มีอัลบั้มตั้งแต่บั้ม1บั้ม2บั้ม3นะคะ ว้ายน้องอย่าล่วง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  ถามหาว่าบั้มล่าสุดไปไหนก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เอาน้องมาแต่งห้องเฉยเลยนะคะ เห็นสีมันสดใสดีนะคะ ก็เอาบั้ม T by T มาตั้งตรงนี้อีกอันนึงนะคะ อีกเวอร์ชันหนึ่งเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วก็ได้จัดห้องไปด้วยจ้า ชั้นนี้คือหมู่บ้าน BT 21 ของเรานะคะ เราไม่ได้เก็บทุกอันทุกเบอร์นะ แต่ว่าจะมีแค่ตัวเนี้ยประมาณน่าจะ1เวอร์ชันนะ1อันเนาะที่เป็นเซตนี้ แล้วก็เซตที่เป็นของเล่นตัวเนี้ยสะสมอยู่ เพิ่งจะได้โคย่ามาเมื่อวานนี้เพิ่งสั่งไปนะคะ ฝากเพื่อนซื้อจากห้าง เป็นเซตของเล่น Interactive Toy นะคะ ซึ่งเป็นอันที่เราชอบที่สุดเลย ก็ตั้งใจว่าจะเก็บให้ครบนะคะ เซตเดียว และข้างล่างนี่ก็คือตู้เสื้อผ้าลูกนุ่นของไม้นะคะ กับพวกSummer Greeting Season Greeting ต่างๆนะคะ Summer Package ที่มันขนาดใหญ่พอสมควรก็จะต้องมาอยู่ชั้นนี้ เพราะว่ามันแบบ มันสูงมากเลยค่ะ ก็จะมาไว้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็เป็นเหมือนกันค่ะ คือพวกที่วางแนวตั้งไม่ได้ต้องเอามาวางแนวนอน อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เซตนี้นะคะ เป็นเซตรุ่นตั้งแต่ฮวายางเหมือนกัน มาที่ตู้นี้กันบ้างนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่มาจะไว้วางของใหม่ๆนะคะ ที่เพิ่งมา แล้วก็ชั้นบนสุดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปตามเทศกาลหรืออีเวนต์นะคะ มายเป็นคนที่ชอบเอารูปมาแปะบนผนังมากๆเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกเดือนเลย อย่างเดือนนี้เนี่ยเป็นผลพวงมาจากเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นวันครบรอบของ BTS 7 ปีเนอะมายก็เลยเอารูปเก่าๆนะคะ fan art ที่ชอบหลายๆยุคเนี่ย เอามาแปะรวมกันนะคะ แล้วก็อันเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เพิ่งแปะไปก็คืออันล่าสุดนะคะ ที่มายซื้อมา House of Cards นะคะ หรือสมุด graphic book ที่เป็นเนื้อเพลงนะคะ ที่เพิ่งออกมาล่าสุด ส่วนตัวอัลบั้มนะคะ ที่เพิ่งซื้อมาล่าสุดก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ก็คือ Map of the Soul 7 นะคะ เอามาเรียงกัน 4 เวอร์ชันแบบนี้เลย พวกปฏิทิน Season Greeting Card Fan Art ต่างๆ ก็คือซื้อมานะคะ ไม่ได้เก็บอย่างเดียวก็คือใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะ ชอบอันไหนก็แปะนะคะ ส่วนโซนล่างนะคะเป็นธีมสีชมพูนะคะนำทีมโดย Persona ของเรานั่นเอง 4 เวอร์ชันนะคะ แล้วก็คัดเอาอัลบั้มชมพูชมพูเนี่ยมาวางตรงนี้ ส่วนอันนี้นะคะระลึกย้อนรอยมากเลยก็คือ ปฏิทินนะคะ ปี 2015 ป่ะ หรือ 14จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าแบบเป็นรูปสมัยวัยละอ่อนที่รักมากนะคะ ตัดกับรูปอันนี้นะคะ เป็นยุค Boy with Love นี่แล้วก็อันนี้ก็คือรอคุณพรีนะคะอันนี้ 2017 ใช่ไหมคะ 2018 ตอนนี้ 2019 ถูกปล่อยออกมาแล้ว ก็รออีกอันหนึ่งก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เข้ากันมากเลยเพราะว่าอันใหม่เป็นสี coral นะคะ ไป pre กันนะคะทุกคน ครั้งนี้มันไม่ได้เปิด pre นะ ไปซื้อ pre กับร้านอื่นๆได้นะคะ ตอนนี้ไมค์ก็ยังไม่ได้สั่งเหมือนกันแต่ว่าจะสั่งเดือนหน้านะคะ ตอนนี้เก็บตังค์อยู่ พูดถึงบัมล่าสุดไปแล้ว เรามาดูสิ่งแรกที่ไมค์ซื้อเกี่ยวกับ BTS ดีกว่า ก็คืออันนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะคุกกี้ นี่อันนี้คือชิ้นแรกที่เกี่ยวกับ BTS ที่ไมค์ซื้อเลยก็คือตึ๊ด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 นี่ค่ะ Now นะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะหายากเลยปริ้ง Now 1นั่นเองนะคะ เป็นอันที่ไมค์ชอบสีมากๆเลยสีสวยมาก แล้วก็เป็น BTS in Thailand ด้วยนะคะ ก็เลยเป็นชิ้นแรกที่ซื้อมา ส่วนอัลบั้มแรกที่ซื้อมานั้นนะคะ School Love Affair นะคะ มาเริ่มติ่งตอนปี 2013 นะคะ ก็คือปีแรกๆ ปีที่ BTS เดบิวต์เลยถูกไหมอ๋อ มาเริ่มติ่ง 2012 นะคะ แต่ว่าเริ่มไม่ได้เป็น ARMY นะคะ เริ่มตอนแรกเป็น Inspirit นั่นเอง เย้ ตอนนี้ก็เป็น ARMY แล้วนะคะ ส่วนอัลบั้ม Infinite ก็ไม่เคยขายทิ้งนะคะ ยังเก็บครบอยู่ทุกอันเลย พูดถึงอัลบั้มแรกสุดจะลืมวงนี้ไปไม่ได้นะคะ ก็คือ Infinite นั่นเอง Infinite เนี่ยของมาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกลิ้นชักหนึ่งที่อาจจะไม่มีใครเคยเห็นก็เป็นกลุ่ม K-pop เหมือนกันนะคะทุกคน ตรงนี้จะเก็บรายการนะคะ <laughs> เป็นแผ่นสมัยที่ยังไม่ได้ค่อยได้ดู YouTube นะคะ ต้องซื้อแผ่นเอา แล้วก็อัลบั้มญี่ปุ่นนะคะ ที่สมัยก่อนยังเก็บแต่ตอนนี้เลิกไม่ค่อยได้เก็บเลย เก็บบางอันนะคะ แล้วก็ของ Infinite อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คืออัลบั้มแรก เลย ในชีวิตของเรา อัลบั้มเกาหลีอัลบั้มแรก ก็คืออันนี้ค่ะ Infinite New Challenge นะคะจำได้เลยราคาประมาณ 400 บาท ไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะคะ สมัยนั้นยังต้องอ้อนคุณพ่อให้ซื้อให้อยู่แล้วพ่อก็พูดเอาไว้ว่ามันจะเป็นอัลบั้มแรกและเป็นอัลบั้มสุดท้ายที่ป๊าจะซื้อให้ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ในห้องก็คือตังข้าพเจ้าเองล้วนๆไม่เคยอนุญาตไม่มีใครเคยซื้อให้นะคะ นอกจากอัลบั้มนี้นะคะ บุกเบิกความเป็นติ่งของเราจ้าสำหรับอัลบั้มวงอื่นๆที่เราเก็บนะคะ ก็นี่เลย Red Velvet นะคะไมค์ก็เป็นแฟนคลับ Red Velvet เหมือนกันนะคะ ฟังเพลงนะคะ ชอบเพลง Red Velvet แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออัลบั้มของ Red Velvet เนี่ย สวยทุกบั้มเลยนะคะ ไมค์ก็เลยชอบ artwork แล้วก็งานของเขามากๆ น่าจะไม่ครบนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็มี เพราะว่าบั้มเขาสวยนะคะ แล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วก็อุดหนุนอัลบั้มนะคะ และน้องใหม่ของเรานะคะก็คืออัลบั้มของ ATEEZ ค่ะที่เพิ่งจะเริ่มมาเก็บนะคะ ตอนนี้มีแค่ 3 อัลบั้มเท่านั้นนะคะ เพราะว่าค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆดีกว่า <laughs> ไม่มีตังค์นะคะ ก็ได้อันนี้มาก็มาตกแต่งห้องด้วยเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นบั้มน้องใหม่ในบ้านเลยก็ว่าได้ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเล่มที่มายซื้อมาล่าสุดนะคะ House of Cards แล้วก็ซื้อ Butterfly มาด้วย เดี๋ยวพาไปดู Butterfly Butterfly อยู่นี่นะคะชิงจริงๆ ตรงนี้ก็คือดูหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาตกแต่งห้องต่อนะคะ เวลาซื้ออะไรเนี่ยก็คือซื้อแล้วก็เหมือนเอามาตกแต่งห้องไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มรูปเลิฟเอยอะไรเอยหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบถามว่าเราใช้อะไรติดรูปนะคะ เราจะมาแงะกันเดี๋ยวนี้แหละชวบ ชวบขอโทษครัชนี่นะคะ อันนี้เป็นกาวดินน้ำมันนะคะ มาจะใช้ปกติจะใช้กาวดินน้ำมันเนี่ยแหละ เป็นตัวติดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอันไหนมันใหญ่หน่อยเนี่ย มันก็จะใช้เทปช่วยนะคะ นี่ มีเทปแปะแปะช่วยไว้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถามว่า เอารูปมาจากไหนใช่ไหมคะ ก็บางอันถ้าเป็นรูปจริงก็จะเป็นพวกการ์ดโลโม่ต่างๆนะคะ บางทีก็ปริ้นเก็บเองบ้างนะคะ หรือว่าซื้อตามตลาดนู่นนี่นั่นนะคะปริ้นในเน็ตก็เอามาปริ้นเองได้เนาะ เอามาปริ้นเก็บเอาไว้นะคะ ส่วนอันนี้คือโปสเตอร์ที่มากับอัลบั้ม จริงๆมันก็คือรูปในอัลบั้มนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่เย็บเล่มเนาะ ครั้งนี้ก็เอามาแปะ ผนังห้องได้สบายใจ แล้วก็มีพวก fan art ก็มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาจากงานตลาดต่างๆ ประมาณนี้แล้วก็โปรเจกต์ ของ BTS นะคะ โปรเจกต์วันครบรอบก็ได้ไปเอามาบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็มาตกแต่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันล่าสุดเหมือนกันนะคะ ฟีล่าตัวนี้ ซื้อเสื้อนะคะ แล้วก็แถมมากับเสื้อ แล้วก็พวกของเล่นที่มากับพวก อัลบั้ม Season Greeting นะคะ พวกนี้ก็เอามาตกแต่งห้องได้นะคะ บางคนอาจจะไม่กล้าแกะเอามาใช้กลัวเสียดายอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไมค์ก็ชอบเอามาใช้ <laughs> เอามาแต่งห้องหรือบางอันอย่างอันนี้นะ รู้สึกว่าจะแถมอัลบั้มละอันเลย แล้วเราซื้อ4เวอร์ชันใช่ไหมก็เก็บ2อันนะคะ เอามาติดเอามาเล่นอีกอันนึงอะไรเงี้ย อัลบั้มนอกจากจะเอามาฟังเพลงดูรูปแปะภาพแล้ว ใช้ให้คุ้มค่านะคะ ในการเอามาแต่งห้องได้ด้วยเนาะ อย่างอันนี้ก็อัลบั้ม ATEEZ เหมือนกันนะคะ ก็เอารูปเมนขึ้นนะคะ เมนใหม่ เมนจองกุ๊กค่ะ แล้วก็ของ TYT นะคะ ก็เอามาตกแต่งห้องแทบมองไม่เห็นแต่ว่าสีสวยนะคะทำให้ห้องดูสดใส ก็เลยเอามาแต่งเพิ่มนะคะ ประมาณนี้ค่ะกลุ่ม K-pop ของเรา อ้าวจองกุ๊ก <laughs> เจอรูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตอนที่จัดห้องก็เอามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะเห็นไหม อันนี้ก็แถมมากับบั้มก็จะมาอยู่ตามโต๊ะตามตู้ พวก cup sleeve ก็สะสมนะคะ เป็นคนที่แบบไม่กล้าทิ้งอะไรเลย ทุกอย่างก็จะอยู่ตามห้องแบบนี้แล้วมันเลยแบบ เยอะแยะไปหมดเลย fan art เอยอะไรเอย อยู่เต็มห้องเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนได้เปิดกลุ่ม K-pop ไปแล้ว แล้วถ้ามีคำถามอะไรตรงไหนเม้นบอกเม้นถามกันได้เลยนะคะ ชอบวงไหนเก็บอัลบั้มวงไหนนะคะ เม้นบอกเราด้วยเด้อ แล้วเราจะได้มาคุยกันนะคะ เราจะพยายามตอบให้ได้เยอะๆเลย แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกๆคน เดี๋ยว EP สุดท้ายนะคะ ก็คือ EP ที่ 10 นะ เราจะมาทำแพ็คของนะคะ แจกให้กับคนที่ได้รางวัลนะคะ ทุกคนเลยที่ถูกเลือกจากคอมเมนต์นะคะ อย่าเพิ่งสงสัยว่า เอ๊ะ ตอบไปแล้วทำไมไม่เห็นมาเลือกไม่เห็นมาแจกเลย ก็คือตั้งใจเอาไว้ว่าจะเก็บไว้ EP สุดท้ายนะคะ จะมาแพ็คของรางวัลร่วมกันกับทุกๆคนในคลิปสุดท้ายเลย แล้วก็ส่งไปให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนคำถามที่อยู่ในคลิปนะคะ เข้ามาตอบกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาเลือกผู้ชนะในทุกคลิปนะคะ แล้วก็เอามาทำของขวัญแจกในคลิปสุดท้ายนั่นเองสำหรับคำถามวีคนี้นะคะ ก็อยากถามว่าทุกๆคนได้เก็บสะสมอัลบั้ม K-pop กันไหมเอ่ย เก็บบั้มใครบ้าง บั้มไหนเป็นบั้มโปรดนะคะ ตอบกี่คำถาม ตอบกี่อันก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ เราก็เหมือนสุ่มๆนะคะ แต่เราอ่านทุกอันเลยนะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดู บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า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 อยากให้ทำคลิปอะไรจะเม้นบอกกันก็ได้เด้อ บ๊ายบาย
새콤달콤 향내 풍기는 멋쟁이.
토마토 토마토. 나는야 주스 될 거야.